รากยาวมาก แข็งแรงมากเลยค่ะ หนูทดลอง Little Explorers
ครับชาบูอันนี้เป็นต้นกล้าที่มีอายุ สิบสี่ วันเนาะแล้วเราก็จะเอามาลงระบบที่อาจารย์โตบอกเมื่อกี้นะครับในระบบนี้ก็จะมีตัวรางปลูกนะครับมีระบบน้ำที่อยู่ข้างในแล้วก็มีอันนี้อะไรครับ
ไฟค่ะ
ถูกต้องอ่าแล้วก็มีไฟด้วยแล้วที่สำคัญเลยมีคือระบบควบคุมสภาพแวดล้อมเพื่อให้ตรงตามความต้องการของผักพอชาบูได้ผักที่มีอายุ สิบสี่ วันนะครับชาบูก็วางลงในนี้เลย โอเคครับง่ายไหมครับ
คลิป ง่ายมากเลยค่ะ
ง่ายมากเลย
ง่ายกว่าเมื่อกี้อีกเมื่อกี้ทำตั้งนาน
ง่ายกว่าเมื่อกี้อีกเนาะตรงนี้ด้วย โอเคครับ
แล้วพอเราใส่ไปเสร็จแล้วยังไงต่อล่ะคะ
รอสามสิบวันแล้วเราก็เก็บเกี่ยวผักแบบนี้ได้เลย
เราจะรู้ได้ไงคะว่าผักสุขภาพดี
ครับก็อย่างเราจะเห็นนะครับผักเขามีสีเขียวตรงตามพันธุ์เนาะถ้าเป็นผักที่มีสีเขียวเข้มเขาก็จะเข้มแบบนี้นะครับส่วนพันธุ์ที่มีสีเขียวอ่อนเขาก็จะมีสีเขียวอ่อนตามพันธุ์ที่เขาเป็นแล้วก็ตัวลักษณะของผักเนี่ยดูแล้วมีความกรอบชูตั้งตรงแบบนี้แล้วก็ไม่มีโรคและแมลงเลยชาบูเห็นไหมว่าผักในระบบเนี่ยไม่มีโรคและแมลงเกิดขึ้นเลย
ใช่ค่ะหนูอยากรู้มากว่าทำไมแมลงมันไม่มาสักตัวเลย
อืมก็เพราะว่าเนี่ยเราปลูกในระบบปิดถูกไหมครับเวลาเราปลูกในระบบปิดเนี่ยโอกาสที่โรคและแมลงจะเข้ามาในระบบเนี่ยก็แทบจะไม่มีเลย
เองก็แปลว่า ผักปลอดสารพิษใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องเลยเพราะว่าเห็นไหมว่าระหว่างที่ปลูกนี้อาจารย์โตไม่ได้บอกชาบูเลยว่าใส่สารกำจัดแมลงไปใส่ยาฆ่าวัชพืชไปเราไม่ได้ใส่เพราะว่าเราปลูกในห้องแบบนี้เนาะมันก็ไม่มีโรคและแมลงถูกไหมครับผักที่ได้จากระบบนี้ก็จะเป็นผักที่สะอาดปลอดสารพิษไม่มีศัตรูพืชเข้ามารบกวนสามารถกินได้เลยนะครับชาบูลองกินดูไหม
กินได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับเนี่ยกินได้เลยจริงๆแล้วสะอาดปลอดภัยอ่าลองเด็ดเด็ดได้เลย เยี่ยมโอ้อร่อยไหม อร่อย
อยากให้ทุกคนได้ลองชิมค่ะผักสดมาก มีวิธีการเก็บไหมคะ
มีครับก็ง่ายๆเลยเด็กก็เก็บได้ผู้ป่วย ที่เป็นคนพิการก็เก็บได้นี่ชาบูแค่มองต้นที่สมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาได้เลยอ่าโอเคยกขึ้นมาทั้งรากเลย
ว้าว
ว้าวว้าวแล้วก็วางบนนี้เอออย่างสลัดโอเคอ่ะหยิบขึ้นมาอีกตรงนี้
เอาตัวใหญ่ๆเลย
อ่าเยี่ยมโอ้
ว้าว <laughs>
ครับ
รากยาวมาก แข็งแรงมากเลยค่ะ